ครับผม
วานนี้เนี่ยปรากฏการณ์ดังที่ได้เห็นนะครับ ตอนเช้าสีแดงตอนบ่ายสีเขียว คำอธิบายนะครับในเชิงการวิเคราะห์แล้วมันเกิดอะไรขึ้นตลาดมีปฏิกิริยาแบบนั้นเพราะสาเหตุอะไรครับ
ครับก็ผมว่าดูเหมือนว่า ความความกังวลเนี่ยจะจะจะน้อยกว่าที่คาดนะครับในเรื่องของตัวสถานการณ์โควิดนะครับเพราะว่า เป็นเรื่องของ ที่ทางรัฐบาลเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการสั่ง ล็อกดาวน์ด้วยนะครับทำให้เศรษฐกิจเนี่ยก็เหมือนยังยังสามารถที่จะเดินหน้าได้ต่ออันนี้เป็นประเด็นแรกนะครับแล้วก็ ที่สองเนี่ยผมมองตลาดน่าจะมองไปถึงวัคซีนนะครับที่จะเริ่มเข้ามานะครับอย่างบ้านเราก็น่าจะเป็นช่วงแบบกลางๆปีนะครับเพราะนั้นสถานการณ์โควิดเนี่ยก็น่าจะบรรเทาลงนะครับมันก็เลยทำให้เมื่อวานเนี่ยแรงซื้อก็มาจากฝั่งนักลงทุนสถาบันในประเทศแล้วก็นักลงทุนต่างชาตินะครับแต่ว่าสถานการณ์ก็ยังยังยังไม่น่าไว้ใจนะครับต้อง
อืม ค่ะ
อัปเดตวันต่อวัน
อือฮึ
ผมว่ามองว่า SET เนี่ยก็ยังคงมีความผันผวนเพราะอะไรเพราะว่า จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ย คือยังยังไม่ผ่านจุดสูงสุดนะครับเพราะว่าอย่างเรื่องการเริ่มพบเชื้อเนี่ยก็คือในช่วงประมาณ ต้นปีนะครับ ถ้าระยะฟักตัวหรือเริ่มแสดงอาการเนี่ยต้องรอไปประมาณสิบสี่วันเพราะนั้น จุดสำคัญก็คืออีกสิบสี่วันข้างหน้าเนี่ยนะครับว่าการแพร่ระบาดเนี่ยมันจะไปถึงไหนนะครับถ้าเกิด
อืม
ผู้ติดเชื้อต่อวันเนี่ยยังพุ่งขึ้นเนี่ย ตลาดก็อาจจะเป็นภาพลักษณะแบบเป็นการขึ้นลงลงตามสถานการณ์ก็ได้เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวก็ยังคงผันผวนอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนแนวโน้มเนี่ยผมมอง อย่างวันนี้นะครับคือ ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยอัพไซด์จะเริ่มจำกัดแถวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับเพราะว่า ต้องต้องเข้าใจว่า earning บริษัทเนี่ยมันเติบโต ไม่ทันตามดัชนีที่ขึ้นมานะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น SET แถว หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย พี อี ก็ค่อนข้างสูงนะครับมันจะมีเหตุผลเรื่อง
ค่ะ
มูลค่าที่แบบเริ่มตึงตัวเข้ามาแล้วก็ทำให้กลับมามีแรงขายครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตลาดอาจเป็นการเคลื่อนไหวในกรอบคือขึ้นมากรอบบนแถว
อือฮึ
หนึ่งพันห้าร้อย ไม่ผ่านพอลงมาใกล้ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับเริ่มฟื้นตัวหรือว่าถ้าสถานการณ์มัน แย่ขึ้นเนี่ยก็อาจจะลงไปหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย แต่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย จุดกลางๆเนี่ยก็น่าจะสามารถเป็นจุดรองรับได้ครับเพราะฉะนั้นตัวกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยใช้เป็นในเชิงรับละกันนะครับอ่อนตัวก็เป็นโอกาสในการซื้อสะสมครับ
อืม ค่ะ ทีนี้หุ้นที่ได้รับอานิสงส์เชิงบวกนะคะ กับหุ้นที่ได้รับผลกระทบเชิงลบนะคะ จากตัวโควิด สิบเก้า นะคะ หรือแม้แต่วัคซีนที่กำลังจะมาเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ครับอย่างอย่างตัวที่เป็นผลบวกจากสถานการณ์โควิดนะครับเอาที่เป็นกระทบน้อยแล้วกันหรือว่าตัวเกี่ยวกับ
ค่ะ
consumer ไอ ที เนี่ยยังน่าจะได้ได้ประโยชน์นะครับในเรื่องของยอดขายอุปกรณ์เพราะว่า อย่างโรงเรียนเนี่ยก็ให้เป็นเรียนออนไลน์เหมือนเดิมละนะครับหรือว่า
อืม
ออฟฟิศเนี่ยก็หลายที่ละให้ทำเป็น work from home นะครับเพราะฉะนั้นพวกอุปกรณ์
ค่ะ
ไอ ที เนี่ยน่าจะขายดีนะครับก็จะเป็นพวก คอมเซเว่น นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Synnex นะครับหรืออีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น ธุรกิจที่ปรึกษาด้านด้านดิจิทัลหรือว่าเทคโนโลยีให้กับภาคธุรกิจต่างๆนะครับเช่นแบบการขายซอฟต์แวร์ให้กับองค์กรใหญ่ๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัว
อืม
ไอ ไอ จี นะครับตัวนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับก็เน้นเป็น
อือฮึ
ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ส่วนผลลบเนี่ยก็ น่าจะเป็นแบงค์นะครับเพราะว่าคือ
อืม
โควิดรอบแรก ผ่านไปแล้วเนี่ยแบงก์ก็เหมือนผลการดำเนินงานยังไม่ฟื้นแล้วก็ กังวลเรื่องตัวเลข เอ็น พี แอล นะครับที่เป็นภาระของการสำรองหรือว่า loan growth เนี่ยก็ยังเติบโตได้ไม่ดีตามภาวะเศรษฐกิจนะครับมาเจอการระบาดรอบใหม่อีกเนี่ยนะครับก็ จะทำให้ผลการดำเนินงานการฟื้นตัวเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากนะครับขณะที่ราคาหุ้นเนี่ย
ค่ะ
ปรับตัวขึ้นตาม sentiment ตลาดในช่วงปลายปีขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ โดนแรงขายนะครับในเรื่องของผลการดำเนินงานที่ยังไม่ดีมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับก็ ใคร มีแบงค์เนี่ยอาจต้องอาจต้องลักษณะของการแบบลดพอร์ตลงบ้างนะครับหรือว่าจะซื้อเนี่ยต้องรอภาพการการปรับตัวลงมาเยอะกว่านี้ก่อนนะครับช่วงนี้ดูเหมือน
อืม ค่ะ
upside เนี่ยเริ่มจำกัดแล้วครับ
อ่ะทีนี้โดยปกติแล้วเดือนมกราคมก็เป็นเดือนที่จะน่าจะให้ผลตอบแทนค่อนข้างเยอะ
อืม
JanuaryEffect คุณเอกภาวินมองยังไงครับสำหรับปีหกสี่นี้
ครับ ก็ถ้าถ้าไปดูไปดูสถิติย้อนหลังนะครับสำหรับตัว SET ในเดือนมกราคมเนี่ย
ค่ะ
ถ้าสิบปีย้อนหลังเนี่ยก็ถือว่า เป็นการปรับตัวขึ้นถึงเจ็ดปีนะครับหรือคิดเป็นประมาณ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยก็
อืมเรามีกราฟิกด้วยนะคะ
ครับประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าดูยาวกว่านั้นเนี่ย ยี่สิบปีย้อนหลังเนี่ยก็ถือว่าก็พอใช้ได้นะครับคือเป็นบวกประมาณสิบสองปีนะครับหรือว่า
อืม
ความน่าจะเป็นเนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผลตอบแทนก็ประมาณหนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าดูตามสถิติเนี่ยก็ ความน่าเป็นที่จะเกิดเนี่ยมันก็มีโอกาสนะครับแต่ว่าถ้าย้อนไปดูปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เอ่อไม่มีนะครับเพราะว่ามีเรื่องของ โควิดเนี่ยเริ่มเข้ามาพอดีนะครับเพราะ
อืม ค่ะ
อ๋อ
ฉะนั้นปีนี้ผมมอง จากตลาดที่ปรับตัวขึ้นไปเยอะด้วยในเดือนธันวาคมนะครับผมว่าโอกาสเกิดเนี่ยอาจจะอาจจะดูน้ำหนักน่าจะน้อยนะครับบวกกับที่เรียนไปแล้วว่ามันมีความกังวลเรื่องสถานการณ์โควิดที่ตัวเลขเนี่ยยังไม่นิ่งหรือว่า
อืม
มีโอกาสที่ผู้ติดเชื้อเนี่ยต่อวันเนี่ยจะพุ่งขึ้นอีกนะครับเพราะนั้นก็เลยมองว่าโอกาสเกิด
ค่ะ
JanuaryEffect ในในในปีนี้ผมว่าอาจจะอาจจะมีน้อยนะครับกลับกันก็
อืม
ต้องระวัง downside ของ SET เนี่ยก็ยังคงมีอยู่นะครับอาจจะมีแนวโน้มกลับตัวลงมาหาประมาณใกล้พันสี่ร้อยจุดอีกครั้งเนี่ยก็ยังเป็นไปได้อยู่ครับ
ค่ะ ทีนี้แปลว่าจริงๆแล้วไม่น่าเกิดสำหรับปีนี้ JanuaryEffect ก็เหมือนปีที่แล้วด้วยนะคะ ทีนี้ถ้ามองในมุมของฝ่ายกลยุทธ์นะคะ เราประเมินว่าอานิสงส์ที่จะทำให้ตลาดเป็น
อืม
bullish นะคะ เหมือนช่วงปีที่แล้วหลังจากที่เราได้รับข่าวดีเรื่องวัคซีนเนี่ย
อืม อือฮึ
มีอยู่บ้างไหมคะในปีนี้ หรืออีกมุมหนึ่งก็คือแรงกดดันหนักที่จะทำให้ตลาดหุ้น crash ไปเหมือนช่วงตอนมีนาคมเมษายนเนี่ยคืออะไรคะ
อืม
ครับ คือผมมองผมมองเนี่ย ปัจจัยบวกก็มีอยู่บ้างนะครับอย่างเช่น ทางมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนะครับที่จะเข้ามานะครับหรือว่าเรื่องวัคซีนเนี่ยที่อาจจะเริ่มมีความแพร่หลายมากขึ้นนะครับสถานการณ์โควิดก็จะดีขึ้นนะครับเศรษฐกิจก็จะเป็นภาพของการฟื้นตัวแต่ว่า มูลค่าอย่างที่ผมบอกไปว่า
อืม
earning นะครับทะเบียนเนี่ยมันเติบโตไม่ทันนะครับ
ค่ะ
อืม
คือของเราเนี่ยเติบโตช้ากว่าเพื่อนเลยนะครับเพราะ
อืม
อืม
อือหือ
ฉะนั้นทำให้ระดับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยมูลค่ามันจะเริ่มไปไม่ไหวละตึงตัวละ
ตึงตัวเนาะ ค่ะ อืม
ทางเราก็เลยมองว่าตลาดเนี่ยมันอย่างอย่าง SET ในปีนี้เรามองก็คือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย
อืม
นะครับ แต่ปัจจัยกดดันก็อาจจะไม่แย่เท่าสถานการณ์ในเดือนเมษาพฤษภาเพราะว่าตอนนั้นเป็นภาพของการล็อกดาวน์
ค่ะ
ทั้งประเทศเราก็ได้ประสบการณ์มาแล้วว่าเศรษฐกิจมันมันแย่เลย
อืม
อือหือ
นะครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็ดูแล้ว ก็จะพิจารณาเป็นเป็นบางพื้นที่ไปนะครับเศรษฐกิจอาจจะไม่ไม่ได้กระทบมากเท่าไหร่กับรอบแรกนะครับเพราะฉะนั้นการปรับตัวลงมาถึงระดับหนึ่งเนี่ยก็มีโอกาสจะฟื้นตัวได้ซึ่งมองก็คือต่ำ
อืม ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย ลงไปหรือสักประมาณ
อืม
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดเนี่ยนะครับเป็นโอกาสในการซื้อเพราะฉะนั้นภาพตลาดเนี่ย ในในปีนี้ก็มีโอกาสจะเป็นการเคลื่อนไหวในกรอบนะครับก็คือ
อืม
กรอบบนชน หนึ่งพันห้าร้อย
ค่ะ
กรอบล่างประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย ต้นๆแล้วก็มีโอกาสเป็นของการฟื้นตัวมาได้เพราะฉะนั้นกลยุทธ์เนี่ยก็คือเป็นการขึ้นขายลงซื้อ
ค่ะ
คือขึ้นใกล้ หนึ่งพันห้าร้อย ขายทำกำไรนะครับปรับตัวลงมา ใกล้ หนึ่งพันสามร้อย นะครับก็เป็นจุดในการ
ค่ะ
ในการซื้อหุ้นเข้าพอร์ตอีกครั้งหนึ่งครับก็คือเป็นการเคลื่อนไหว sideway แล้วก็ใช้ขึ้นขายลงซื้อครับผม
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ คุณเอกภาวินคะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณเอกภาวินนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะคะ
อืม